ธรรมการอาหารเจ นำโมไต๋ซือ ตอนที่หนึ่งกรรมเก่า คุณจิตตรีนามสมมติ เธอเป็นคนธรรมะธรรมโม คุณแม่ของเธอชอบพาเธอไปโรงเจอยู่เป็นประจำ ไหว้พระไหว้เจ้า ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สวดมนต์บูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมอยู่เป็นเสมอ พอเริ่มเป็นสาว คุณแม่ก็จับแต่งงานกับชายหนุ่มลูกหลานคนจีนเหมือนกัน ผู้ใหญ่สองฝ่ายต่างสนิทสนมกันดี เปิดร้านขายของชำ ชีวิตก็ปกติสุขดี เป็นไปตามคองรองเหมือนครอบครัวทั่วไป ผ่านไปสองปี คุณจิตตรีก็ตั้งท้องลูกคนแรก พอครบกำหนดจะคลอด เธอก็ไปคลอดที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด เพราะฝากท้องไว้ที่นั่น คุณจิตตรี เธอมีโรคประจำตัวอย่างหนึ่งคือ โรคภูมิแพ้ ต้องมียาประจำตัว เธอเคยเกิดอาการแพ้ถึงขนาดหมดสติไปหลายครั้ง แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นอันตรายอะไร เพราะเธอก็จะรู้ตัวและป้องกันไว้ล่วงหน้าทุกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอมาคลอดลูกที่โรงพยาบาล วันแรกที่มาถึง พอได้นอนเตียงคนไข้ เธอก็บ่นเหม็นยา เหม็นที่นอน เหม็นห้องน้ำ คนที่ไปโรงพยาบาล คงเคยเข้าห้องน้ำโรงพยาบาลก็น่าจะรู้ดี กลิ่นห้องน้ำจะออกแบบคาวๆ แปลกๆ ชวนชวนอ้วกแหวะ นางพยาบาลก็มาดูแลเป็นอย่างดี บอกเธอว่าอดทนอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเตียงว่างจะย้ายให้ทันที เธอจึงได้สบายใจ แต่ก็เริ่มปวดท้องนิดๆ นิดๆ วันรุ่งขึ้น ช่วงค่ำๆ เธอก็ปวดท้องหนักขึ้น หนักขึ้น คุณแม่เธอก็ชักถามอาการว่าปวดอะไร พอแน่ใจแล้วปวดแบบนี้ต้องคลอดแน่ๆ เธอจึงเรียกคุณหมอ และเจ้าหน้าที่ก็รีบเข็นเธอเข้าห้องคลอดไป คุณจิตตรีหมดสติไปเพราะยาสลบ หรือเพราะอาการภูมิแพ้กำเริบก็ไม่ทราบได้ เธอลืมตาตื่นขึ้นมา เธอรู้สึกว่าตัวเธอเบาๆ เหมือนลอยได้ เธอจึงมองไปรอบๆ เธอจึงเห็นว่าตัวเธอลอยได้จริงๆ ลอยสูงขึ้นมาจากเตียง แต่ทำไมที่เตียงก็มีตัวเธอนอนอยู่อีกคน เธอจึงตกใจ ตกใจมาก หรือว่าฉันตายแล้วเหรอ เธอนึกในใจ เธอทั้งกลัวทั้งตกใจ ทำอะไรไม่ถูก แล้วลูก แล้วลูกล่ะ เราเพิ่งจะคลอดลูกไม่ใช่หรอ ลูกเธออยู่ที่ตู้อบ เธอเริ่มร้องไห้ เพราะไม่รู้จะทำอะไร สักพักหนึ่งจึงคิดได้ จริงสิ เราสวดมนต์บูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมบ่อยๆ ขอร้องให้ท่านช่วยดีกว่า แล้วเธอก็เริ่มสวดมนต์ นำโมไตซือไตปุยเกี่ยวโคงเกี่ยวรัง กวนไตเหล่ากำ กวนอิม สวดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เธอสวดสักพักหนึ่ง เธอก็ได้ยินเสียงถอนหายใจเบาๆ จากบนฟ้า <sighs> เวรกรรม เวรกรรม เสียงนั้นมีแต่ความเมตตา เป็นเสียงห่วงใยของพระโพธิสัตว์กวนอิม พระโพธิสัตว์ เจ้าขา ช่วยหนูด้วยเจ้าค่ะ หนูยังไม่อยากตายค่ะ ลูกหนูยังเล็ก เพิ่งจะคลอด หนูยังไม่ได้เห็นหน้าลูกเลย หนูยังไม่อยากตาย เธอร้องไห้ออกมาแบบดังๆ เสียงของพระโพธิสัตว์ ตอบกลับว่าไม่ต้องกลัว เจ้ายังไม่ถึงที่ นี่เป็นแค่จุดหมายเตือน แล้วลูกจะทำอย่างไรดีคะ ช่วยหนูด้วยค่ะ ช่วยหนูด้วยค่ะ หนูยอมทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ช่วยหนูด้วยนะคะ เสียงของพระโพธิสัตว์ตอบกลับมาว่า เธอจะต้องต่อชีวิตให้เจ้า ด้วยการที่เจ้าต้อง ไม่ไปตัดชีวิตคนอื่น ไม่ไปฆ่าชีวิตผู้อื่น ไม่กินชีวิตผู้อื่น แล้วกินเจซะ ได้หรือไม่ ค่ะ หนูรับปากค่ะ ได้ค่ะ หนูจะกินเจ หนูรับปากค่ะ พระโพธิสัตว์โปรดเมตตา เสียงของพระโพธิสัตว์ตอบกลับตอบกลับมาว่า ดีมาก ดีมาก เจ้ารับปากแล้วนะ วิญญาณกลับคืนสู่เข้าร่างได้ วิญญาณของคุณจิตรีกลับเข้าร่างปุ๊บ เธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที นึกว่าตัวเองฝันไป นึกทบทวนแล้วทบทวนอีก จะว่าฝันก็ไม่ใช่ เพราะความรู้สึกเหมือนจริงมากๆ ตอนเช้าคุณแม่เข้ามาเยี่ยม บอกเดินไปดูหลานที่ตู้อบมาแล้ว น่ารักมากๆ แข็งแรงดี คุณแม่ถามอาการลูกสาวว่า เป็นไงบ้างอาการหลังคลอด ลูกเจ็บตรงไหนหรือเปล่า คุณจิตรีบอกคุณแม่ว่าแปลกมาก ไม่รู้สึกเจ็บปวดหรืออ่อนเพลียเหมือนคนอื่นที่เพิ่งคลอดลูกทั่วไปเลย และเธอก็เล่าความฝันให้แม่ฟังอย่างละเอียด และก็บอกรับปากกับพระโพธิสัตว์กวนอิมไปว่าจะกินเจเพื่อต่ออายุ คุณแม่บอกว่าเรื่องนี้ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ถึงขนาดต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่มาช่วยเหลือไว้ได้ กินเจก็กินเจ แม่ทำให้กินเอง ไม่ยากไม่ยาก หลังจากที่พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลไม่กี่วัน คุณจิตรีก็ออกจากโรงพยาบาล กลับมาเลี้ยงดูลูกที่บ้าน ลูกก็แสนจะเลี้ยงง่าย ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่งอแง คุณแม่ก็ทำอาหารเจให้กิน เลยกินเจทั้งกันทั้งสามคน คุณแม่ คุณลูก คุณหลาน สบายไป แต่คนที่ไม่พอใจที่ต้องมากินเจคือสามีของคุณจิตรี เพราะตามปกติ สามีชอบดื่มเบียร์ กินเหล้า และแก้มเนื้อเค็มๆ ปลาทอด พอเมียออกจากโรงพยาบาลเลยอดกิน หงุดหงิด คอยหาเรื่องด่าว่ากระแนะกระแหน ไม่อร่อยบ้างล่ะ งมงายบ้างล่ะ หาเรื่องออกไปกินเหล้านอกบ้าน และขโมยเงินเมียไปเที่ยวผู้หญิงบ่อยๆ ซึ่งคุณจิตรีก็รู้ก็เห็น แต่กลับรู้สึกสบายใจที่สามีออกไปนอกบ้าน เพราะเดี๋ยวนี้คุยกันทีไรชวนทะเลาะกันทุกที เหมือนจะเป็นการทดสอบแรกในชีวิต จบตอนที่หนึ่งเดี๋ยวต่อตอนที่สองกัน หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใด ขอบารมีเหลาหมู่เมตตา บารมีพระโพธิสัตว์มัชชุศรี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ ฝากช่องน้อยๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ร่วมสนับสนุนช่องในการติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือให้เป็นค่าอาหารน้องหมาน้องแมวและตัวกับผมได้ บัญชีใต้ลิงก์ด้านล่างนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ